เชฟร้านอาหารชื่อดังที่ชีวิตกำลังมาถึงจุดตกอับ เมื่อมีอินฟลูเอนเซอร์ปากจัด สับเละวิจารณ์อาหารของเขาว่ารสชาติเหมือนอ้วกทำให้เขาถูกไล่ออกจากงานที่รัก เชฟจึงได้ตัดสินใจลักพาตัวนักวิจารณ์อาหารคนนั้นมา และทำอาหารให้เขากินอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขายังพูดโกหกอีก เขาจะต้องตาย สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีภาพยนตร์สยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Bitter Feast แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยสองพี่น้องจอห์นนี่และปีเตอร์ ได้พากันไปเล่นในป่า โดยจอห์นนี่ได้เอาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ มีโอกาสที่จะเล่นบทบาท2บทบาทในชีวิตคือ ผู้สร้างและผู้ทำลาย มาอ่านให้ปีเตอร์ที่เป็นน้องชายฟัง ภาพตัดมาที่ปีเตอร์ที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่และเป็นเชฟที่เต็มไปด้วยความพิถีพิถันของรายการทีวีชื่อดัง โดยเขาต้องทำงานกับเพกพิธีกรสาวผู้น่ารำคาญ เพราะเธอมักสร้างมุกตลกให้คนดูหัวเราะ โดยการโต้แย้งเล็กๆน้อยๆซึ่งทำให้ปีเตอร์ไม่ค่อยพอใจ หลังจากจบรายการจึงทะเลาะกัน ซึ่งเพกก็ยืนยันกับโปรดิวเซอร์ว่าไม่สามารถทำงานกับปีเตอร์ได้อีกต่อไป โปรดิวเซอร์จึงบอกปีเตอร์ว่าสิ่งที่เพกทำคือมุกฮาฮาที่ต้องทำเพราะคนดูชอบ เพื่อสร้างเรตติ้งซึ่งมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร แต่ปีเตอร์ยืนยันว่าเขาไม่สนใจเรตติ้งเขาสนใจแต่อาหารที่เขาสร้างสรรค์เท่านั้น โปรดิวเซอร์จึงบอกว่าหากยังหยิ่งยโสไม่สนใจเรตติ้งทางรายการก็คงไม่ต่อสัญญาให้ วันต่อมาปีเตอร์ได้เข้าไปที่ร้านอาหารที่เขาทำงานเป็นหัวหน้าเชฟ เจ้าของร้านก็เรียกให้ไปอ่านบทความของแฟรงค์นักวิจารณ์ออนไลน์ปากแซบที่ได้เขียนรีวิวอาหารที่เขาทำอย่างรุนแรง โดยแนะนำลูกค้าว่าอย่าได้คิดลองกินฝีมือของปีเตอร์ รวมไปถึงต่อว่าความอวดดีไม่สนใจใคร และทำตัวเป็นคนน้ำเต็มแก้วของเขาจนไม่มีใครคบ เจ้าของร้านจึงตัดสินใจไล่เขาออก ปีเตอร์โกรธเป็นอย่างมาก แต่ไม่ใช่เพราะขัดสนเรื่องเงิน แต่การทำอาหารให้คนกินมันคือชีวิตของเขา เมื่อกลับไปอพาร์ตเมนต์หรูที่อยู่ตามลำพัง ขณะที่กำลังทานมื้อเย็นด้วยอาหารที่ทำเอง ก็ครุ่นคิดเรื่องที่เกิดขึ้น และนึกถึงอดีตตอนที่วิ่งหนีจอนนี่อยู่ในป่า แต่สะดุดล้มจนบาดเจ็บ แต่จอนนี่ก็ไม่ได้ช่วย แถมยังทำร้ายด้วยการบีบคอ ปีเตอร์จึงหยิบกิ่งไม้มาแทงคอจอนนี่ที่เป็นพี่ชายตาย ภาพตัดไปที่แฟรงค์ที่ได้เข้าไปทานอาหารพร้อมกับเขียนรีวิว ซึ่งส่วนใหญ่ก็ล้วนเขียนในแง่ลบ เมื่อพนักงานและเชฟรู้ว่าเขามา ต่างก็พากันเอาใจ เพราะความคิดเห็นของเขานั้นทรงอิทธิพลเป็นอย่างมาก เมื่อกลับไปถึงอพาร์ตเมนต์แคทเธอรีนภรรยาของเขาก็เอารีวิวไปอ่านดู เมื่อเห็นมีแต่เรื่องแย่ๆ ก็ถามว่าต้องรีวิวขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งที่เมื่อก่อนเขาเป็นคนใจดีมีน้ำใจ แฟรงค์จึงบอกว่าคนชอบให้เขารับบทผู้ร้ายเป็นผู้ทำร้าย แต่ตั้งแต่ลูกจากไปจากโรคมะเร็ง เขาก็ไม่มีอะไรจะเสีย และไม่อยากใจดีอีก นอกจากนี้แฟรงค์ยังไล่แคทเธอรีนให้ไปอยู่ที่อื่น และอย่าได้กลับมาอีก หลายวันต่อมาขณะแฟรงค์เดินอยู่ริมถนน ปีเตอร์ก็ดักทำร้ายจนหมดสติ แล้วลักพาตัวขึ้นรถมุ่งหน้าไปที่บ้านกลางป่า ที่เคยอยู่สมัยตอนเป็นเด็ก เมื่อแฟรงค์ฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าถูกล่ามโซ่ขังไว้ในห้องใต้ดิน ปีเตอร์จึงถามว่าหิวน้ำไหม ก่อนจะให้แฟรงค์หิ้วถังเพื่อไปตักน้ำที่ลำธาร ระหว่างทางแฟรงก์ก็บอกว่าเว็บไซต์ของเขามีผู้ชมวันละ 40,000 คน ยังไงก็ต้องมีคนสังเกตเห็นว่าเขาหายตัวไป จนต้องไปแจ้งความอย่างแน่นอน แต่ปีเตอร์ก็ไม่ได้สนใจคำขู่ และบอกให้เขาทำตามคำสั่งเท่านั้น แฟรงก์จึงฉวยโอกาสใช้ถังตีแล้ววิ่งหนี พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ก็สะดุดล้ม เมื่อปีเตอร์ตามมาทันจึงใช้ไรเฟิลยิงขึ้นฟ้า เพื่อยืนยันว่าต่อให้ตะโกนร้องดังแค่ไหน ก็ไม่มีคนได้ยิน หลังจากกลับขึ้นมาจากลำธาร ปีเตอร์ที่เห็นว่าแฟรงค์ตักน้ำมาไม่เต็ม จึงใช้ด้ามปืนตีจนน้ำหกออกจนหมด แล้วล่ามโซ่ติดกับต้นไม้ เพื่อให้นอนหนาวอยู่ในป่าทั้งคืน เช้าวันต่อมา ปีเตอร์พาแฟรงค์กลับไปตักน้ำที่ลำธารอีกครั้ง ซึ่งแฟรงค์ก็ยอมทำตามแต่โดยดี เพราะทั้งกระหายและหิว จากนั้นปีเตอร์ก็เอารีวิวของแฟรงค์ที่เคยเขียนถึงเชฟคนหนึ่งว่าทำไข่ดาวได้ห่วยมาก ปีเตอร์จึงถามว่าแล้วนายชอบไข่ดาวแบบไหน เมื่อแฟรงค์บอกว่าแบบไข่แดงไม่แตก เขาจึงบอกให้ลองทอดให้ดู หากทำได้ก็จะได้กิน แต่แฟรงค์ที่มือถูกมัดอยู่จึงทำไข่แดงแตก เขาจึงพยายามหยิบขึ้นมากินด้วยความหิว ปีเตอร์จึงหยิบกระทะมาตี ก่อนจะรีวิวกลับคืนว่าแฟรงค์เป็นคนไร้ค่าที่ไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อไป ปีเตอร์กลับเข้าเมืองเพื่อสาธิตการทำอาหารออกทีวี ขณะที่กลับออกมา โคลีนักสืบเอกชนที่ถูกแคทเธอรีนจ้างให้มาตามหาแฟรงค์ก็มาสอบถามข้อมูล ซึ่งปีเตอร์ก็บอกว่ารู้จักดี เพราะเขาเป็นนักเขียนรีวิวที่ห่วยแตก แต่ไม่รู้เรื่องหายตัวไป เมื่อกลับไปถึงบ้านปีเตอร์ยังคงพบว่ามีการเสนอข่าวทางทีวีเรื่องที่แฟรงค์หายตัวไปซึ่งแคทเธอรีนก็ให้สัมภาษณ์ด้วยความเป็นห่วงโดยขอให้คนมีข้อมูลติดต่อกลับมาหาเธอหรือแจ้งความก็ได้ ปีเตอร์กลับไปหาแฟรงค์แล้วปลุกให้ตื่นด้วยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ด้วยความเกรี้ยวกราดจากนั้นก็พาออกมาด้านนอกแฟรงค์จึงขอโทษและบอกว่าเขาสำนึกผิดเรื่องที่เขียนรีวิวโง่ๆโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมานั้นก็เป็นเพราะเขารู้สึกเกลียดตัวเองแต่ปีเตอร์ก็ไม่ได้สนใจฟังแล้วเอารีวิวที่แฟรงค์เขียนถึงสเต็กร้านหนึ่งว่าพ่อครัวทำได้แย่ไม่สร้างสรรค์ซึ่งการทำแบบนั้นให้ลิงทำก็ยังได้ จากนั้นปีเตอร์ก็ถามว่านายชอบสเต็กแบบไหนกันล่ะ เมื่อแฟรงค์บอกว่าชอบกึ่งสุกกึ่งดิบปีเตอร์จึงสั่งให้เขาย่างให้ดูหากทำอร่อยก็จะให้กิน ระหว่างรอปีเตอร์ก็ได้เล่าเรื่องตอนเด็กที่ถูกจอห์นนี่ที่เป็นพี่ชายแกล้งเป็นประจำ จึงสะสมความแค้นมาตลอด หลังจากฆ่าตายเขาก็ใช้มือเปล่าขุดหลุมฝังศพไว้ในป่าและปิดปากเงียบทำให้พ่อแม่ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้ว่าลูกหายไปไหน จากนั้นหลายปีต่อมาพวกเขาก็ตายตามไป จากนั้นก็หันไปหั่นชิมสเต็กที่แฟรงค์ทำเสร็จพอดีซึ่งมันก็สุกมากเกินไปเขาจึงโยนทิ้งจู่ๆแฟรงค์ก็แกล้งล้มหมดสติปีเตอร์จึงเข้ามาดูแฟรงค์จึงฉวยโอกาสกัดมือจนเป็นแผลเวอะ ปีเตอร์กลับเข้าเมืองเพื่อไปงานเลี้ยงที่ทางรายการจัดขึ้นเพื่ออำลาเขาเมื่อเข้าไปในห้องแต่งตัวก็พบว่าโครีมานั่งรออยู่แล้วถามโน่นถามนี่ซึ่งปีเตอร์ก็พยายามตอบส่งๆเพื่อให้เขากลับไป ขณะปีเตอร์ขับรถกลับไปบ้านกลางป่าเมื่อมองกระจกหลังก็สังเกตเห็นว่าโคลีตามมาแต่เขากลับไม่พยายามหนีแต่อย่างใดเมื่อไปถึงโคลีก็ซุ่มอยู่นานจนกระทั่งเห็นว่าปีเตอร์ออกไปข้างนอกจึงเข้าไปสำรวจในบ้านจนเจอแฟรงค์ถูกล่ามอยู่ที่ห้องใต้ดิน เขาจึงไปหาอะไรมาตัดโซ่แต่ก็ถูกปีเตอร์ใช้ขวานฟันและปล่อยให้เดินกลับไปล้มตายต่อหน้าแฟรงค์วันต่อมาปีเตอร์ได้ไปล่ากระต่ายมาทำอาหาร2จานแล้วพาแฟรงค์มาร่วมโต๊ะและอ่านรีวิวที่แฟรงค์เขียนตำหนิเขาเรื่องเมนูเนื้อเอาเนื้อกระต่ายมาทำราดมอนแดงเป็นเรื่องที่ไม่เข้าท่าและเป็นบาปอย่างรุนแรงจากนั้นปีเตอร์ก็ให้ชิมอาหารทั้ง2จานแล้วทายว่าจานไหนราดหมอนแดงหากทายถูกเขาจะได้กินจานนั้นจนหมด ซึ่งแฟรงก์ก็ทายถูกเขาจึงได้กินจานนั้นอย่างอร็ดอร่อย ขณะเดียวกันก็เริ่มรู้สึกไม่สบายขึ้นมา ปีเตอร์จึงบอกว่าเขาได้ผสมเครื่องปรุงมีพิษเอาไว้ แล้วชักมีดออกมาแทงหลังมือ พร้อมกับรีวิวแฟรงค์ว่าเป็นคนที่มีต่อมรับรสเสื่อมจนไม่รู้ความแตกต่างของอาหาร ส่วนแฟรงค์ที่ทั้งเจ็บปวดและรู้ว่าตัวเองกำลังใกล้ตาย จึงรีวิวปีเตอร์ว่าปีเตอร์เป็นเชฟตลาดล่างสุดแสนกระจอก ถึงแม้ปีเตอร์จะรู้สึกโกรธ แต่ก็ฉีดยาถอนพิษให้เพื่อให้แฟรงค์ทรมานต่อไป ภาพตัดไปที่แคทเธอรีนที่โทรหาโคลี่แต่ไม่มีคนรับสาย จึงฝากข้อความว่าอยากรู้ความคืบหน้าของแฟรงค์ว่าเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่เธอกำลังจะเข้านอน ก็ถูกปีเตอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ทำร้ายจนหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาแคทเธอรีนก็พบว่าถูกมัดด้วยเชือกขังในห้องใต้ดิน โดยมีแฟรงค์นอนสลบอยู่ใกล้ๆ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเจอก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก จึงขอโทษที่ทำให้เธอติดร่างแหไปด้วย จากนั้นปีเตอร์ก็พาตัวแฟรงค์ออกไปในป่า แล้วตัดเชือกที่มือให้ โดยแฟรงค์มีเวลา 3 นาทีที่จะหนีให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นปีเตอร์ก็ได้ตามไล่ล่าจนทัน จึงใช้ไรเฟิลเล็งแล้วยิงใส่จนแฟรงค์ล้มลง แต่เมื่อไปดูก็เจอแต่คราบเลือดเท่านั้น ทางด้านแคทเธอรีนใช้เศษแก้วที่ตกอยู่ตัดเชือกจนขาด แล้วขึ้นไปด้านบน ซึ่งก็เจอศพของโคลี่นอนอยู่ จู่ๆก็มีเสียงคนเดินเข้ามา จึงวิ่งออกจากบ้าน แต่คนที่ตามจับตัวเธอเอาไว้ก็คือแฟรงค์ทั้งสองจึงพากันไปขึ้นรถของปีเตอร์ แต่ก็ปรากฏว่ากุญแจไม่ได้เสียบอยู่ จึงย้อนกลับเข้าไปหาจนเจอ ขณะที่ขับรถออกมา ปีเตอร์ก็ยิงใส่แฟรงค์ตาย จนรถพุ่งไปชนต้นไม้ แคทเธอรีนจึงวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ก็ถูกปีเตอร์ยิงจนบาดเจ็บ เธอจึงพยายามคลานหนี เมื่อปีเตอร์เข้ามาดู แคทเธอรีนก็ฉวยโอกาสหยิบกิ่งไม้แทงคอปีเตอร์จนตาย เหมือนอย่างที่เขาฆ่าพี่ชายตัวเอง แล้วหนังก็จบลง จบลงไปแล้วนะครับกับ Bitter Feast หนังที่พูดถึงคำพูดของคน คนเรานะครับ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว แต่พูดไม่ดีไปสร้างความเสียหายให้ชีวิตคนอื่น ก็อาจจะทำให้เราโชคร้ายได้นะครับ เรื่องราวเป็นเรื่องของความโกรธแค้นของคนที่ถูกทำร้ายด้วยคำพูด จนต้องล้างแค้น เป็นหนังที่ดีมีข้อคิดนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจ มาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี